เมื่อร้านอาหารใช้ซอสปลอม งานนี้ผู้บริโภคจึงกลายเป็นตำรวจตรวจซอสให้ Heinz ช่วงต้นปี 2023 มีผู้ใช้งาน Snapchat ได้โพสต์วิดีโอที่มีพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขากำลังเติมขวดซอสมะเขือเทศ Heinz ที่หมดแล้วเนี่ยด้วยซอสมะเขือเทศยี่ห้ออื่นครับ ซึ่งภายหลังก็มีคนจำนวนมากออกมาเผยว่าเคยเจอร้านอาหารที่ทำแบบนี้เหมือนกัน โดยสาเหตุที่ร้านทำแบบนี้นะครับเป็นเพราะว่า Heinz เนี่ยเป็นซอสมะเขือเทศที่นิยมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศ จนทำให้มียอดขายมากที่สุดในโลกทำให้ร้านไหนที่ใช้ซอส Heinz นะครับก็มักจะถูกใจลูกค้าอยู่เสมอ แต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างจะสูงกว่าแบรนด์ทั่วไปสักหน่อยเนี่ยก็ทำให้บางร้านเลือกจะใช้วิธี refill ซอสยี่ห้ออื่นเพื่อประหยัดต้นทุนครับ พอ Heinz รู้เรื่องเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจนะครับ แต่ว่าทางบริษัทกลับตอบกลับอย่างใจเย็น โดยให้เหตุผลว่าร้านอาหารเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเข้าใจสิ่งที่พวกเราทุกคนเข้าใจดี ซึ่งก็หมายถึงความนิยมของซอส Heinz นั่นเองครับ บริษัทจึงเลือกใช้โอกาสนี้ในการช่วยให้ผู้บริโภคได้รับซอสที่พวกเขาต้องการ พร้อมสนับสนุนร้านอาหารให้เสิร์ฟซอสของแท้ ด้วยแคมเปญการตลาดที่ชื่อว่า Ketchup Fraud พร้อมสโลแกนเด็ดอย่าง แม้ตอนที่มันไม่ใช่ Heinz มันก็ต้องเป็น Heinz ในแคมเปญนี้ครับ Heinz ชวนให้ผู้บริโภคแท็กร้านอาหารที่พวกเขาพบว่าเสิร์ฟซอสยี่ห้ออื่นในขวด Heinz ให้ลูกค้าบน Instagram ของบริษัท พร้อมทั้งเปิดเว็บเพจให้ผู้บริโภคสามารถรายงานเรื่องเข้ามาได้ ซึ่งร้านไหนที่ได้รับการแท็กหรือว่ารายงานเข้ามามากๆเนี่ย Heinz ก็จะติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาได้เสิร์ฟซอสของ Heinz อย่างแท้จริงครับ และแน่นอนครับว่าแคมเปญนี้ถูกใจผู้บริโภคและช่วยสร้างกระแสนิยมให้กับ Heinz มากขึ้นไปอีกครับ เพราะนอกจากจะไม่เอาเรื่องร้านอาหารแล้วก็ยังเป็นการช่วยพวกเขาและผู้บริโภคด้วย ซึ่งเบื้องหลังแคมเปญนี้ก็ต้องยกเครดิตสำคัญให้กับเอเจนซี่การตลาดเจ้าดังชื่อว่า Rethink ครับ ที่อยู่เบื้องหลังแคมเปญ Hit the Spot ของ Beer Coors Light ที่เราเคยเล่าไปแล้วด้วยเช่นกัน สามารถลองไปย้อนดูได้นะครับ นอกจากนี้ครับ Heinz เองก็ยังเคยมีแคมเปญการตลาดแบบพ่อพระมาก่อนแล้วด้วยในปี 2022 ชื่อว่าแคมเปญ Tip for Heinz ที่เมื่อผู้บริโภคไปทานร้านอาหารไหนที่ไม่ได้เสิร์ฟซอส Heinz ก็แล้วแต่ให้พวกเขาเพิ่มทิปอีก 1 ดอลลาร์ลงในใบเสร็จครับ และโพสต์ออนไลน์เพื่อลุ้นรับให้ Heinz เนี่ยจ่ายค่าอาหารมื้อนั้นคืนให้แบบเต็มจำนวน รวมทั้งมอบซอสมะเขือเทศ Heinz ตลอด 1 ปีเต็มให้กับร้านอาหาร 10 ร้านแรกที่เปลี่ยนมาใช้ซอส Heinz ด้วยครับ การออกแคมเปญแก้สถานการณ์อย่างชาญฉลาดเนี่ยส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของ Heinz มากครับ พวกเขาไม่ได้ปล่อยให้ดราม่าเป็นแค่ดราม่าแก้ไขแล้วก็จบเรื่องไป แต่ยังใช้ประโยชน์จากข่าวด้านลบอย่างเต็มที่ เพื่อให้แบรนด์เนี่ยน่าประทับใจยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนี้ลองบอกกันหน่อยครับว่าคุณผู้ชมชอบทานซอสมะเขือเทศยี่ห้อไหนมากที่สุด และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน EP นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทักษ์ ทัพสุริก